คือจังสองเก้าเจ็ดจังสินะ
เออ
อืม
เออมึงจะออกก็ออกไม่ออกก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เออ
มันออกตัวกลับจ้อย
แต่ว่ามั่นใจเด้
เออ
ตัวใดล่ะ
มันจะออกแท้ๆเลยสามตัวออกแน่นอนร้อยเต็มร้อยบ่มีทอน
โอ
โอ้
ออกอีห้ลีออกเก้าเจ็ดสองเด้
อืม
อ้าว สวัสดีครับพ่อครับ
เออเอาว่างว่างกับวุฒิกัน
เออ ๆ เอา
ว่างว่างกับวุฒิกัน
ๆ ๆ ๆ
ว่างก่อนว่างก่อน
ครับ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 
FC
เขาให้ตาม
FC ให้ผมตามคักเลยพ่อ
วัดวัดดีวัดดีครับโจรคนโชคมากโชคลาภด้วยมหาศาลทั้งวันเลยนะ
เออ
อื
เออ FC
รถคันนี้ใช่ไหมที่ว่ารถขน
ม
คันนี้คันนี้คันนี้แหละคันนี้อะไรนะอืม
โลงเนี่ย
เอ
คันนี้แหละอ่า
ออันนี้ทะเบียนรถงามอยู่เดะทะเบียนก็ได้
อืม เออ
สามตัว สองงวดติด
สาม แมนโอ้ย
เป็นเลขฝันหรือว่าเลขสูตรครับพ่อครับ
เลขฝัน
เลขฝัน
เลขฝันเทวดาเพิ่นว่าให้จังได๋เพิ่นว่าทุกข์ว่ายากเพิ่นว่า
อืม
แล้วเห็นก็เหรียญตวนศาสตร์จังไดก็บ่รู้จัก
เออ
อืม
เออฝันก็มันก็เป็นเรื่องจริงไปเลยแหม
เออ
เรื่องจริงไปเลยแหมแล้วเราก็เคยทำบุญมาตลอด
อืม ครับ
อืม
ซอยบ้านซอยเมืองซอยสังคมซอยการศึกษาปัดทุกอย่างแม่งก็บ่เคยโกรธเคยโลภเคยหลงกับของคน
อืม
ครับ
คันเอามาให้ก็คือเอาใส่กินใส่มือให้เอาอยู่
อืม
คันสิว่าเจ้าไปเอาอยู่หั่นอยู่นี่เด้อบ่ไป เออมันเป็นลักษณะแบบนั้น
คือ ไปขน ไปขนศพขนอะไรนี่คือฟรี
เออขนให้ฟรี
เออ
เต้นขนให้ฟรีเก้าอี้ขนให้ฟรีสวยทรัพย์น้ำอุปกรณ์ในการงานให้ฟรีแล้วแล้วก็เก็บให้ฟรีเอาเงินมาให้ก็ว่าเอาซอยเพิ่นไปเพิ่นตกทุกข์ได้ยากขี้เงียขอตาเพิ่น
ครับ อื ม
เคยพ้อผีมาเข้าฝันมาหลอกบ่
บ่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 มี
ยามไปขนศพ ผีบ่หลอกบ่ยามขนศพ
บ่มีบ่มีเอารถมาจอดไว้ก็อยู่ซื่อๆไม่ได้ถูกแต่เทียน
อืมมีแต่มาบอกเลข
แต่มาบอกมันสิเหลือตัวบ่ก็บ่รู้จัก
มาเป็นตัวเลยเหรอพ่อ มาแต่ละรอบนี่
มาเลย มาเลยเพิ่นก็สิมาเข้าเข้าสิงสถิตร่างกายเฮาฝันนะความฝันนะ
ครับ
อือๆๆ
คือคือจังสถิตร่างกายนี่ล่ะฝัน
ๆเออ
คือจังมีคนสิเอามาให้บ่เซาเด้
ๆ ครับ
สิมาเรื่อยๆเด้
อืม
มันแก่มาหลายเนาะ
อืม
โอ้
จักหนุ่มจักเฒ่าจักแก่จักไตหงไตหา
อืม
ตายสารพัดแก่ให้บ่จุกหกอยู่ปากกะลากมาให้แก่มาให้บ่ให้เสียค่ารถ
ครับ
บัดนี้
ค่าลา
งวดนี้ฝันจั่งใดเกาะค่ะ
งอได้ฝันว่าจังซี่เด้อบาดนี้สิเว้าให้ฟัง
อา ๆ ๆ
ฝันว่าเพิ่นเอาลูกแก้วมาให้
อืม
ทอลูกฟุตบอลเนี่ย ลูกแก้วน่ะ
ครับ
เออเอามาให้ก็เลยได้ไปรับน้องเพิ่นรับเอาน้องเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าโอ้ลืมลืมลืมมาท่านบ่ได้บ่ได้ท่านเอาขึ้นมาก่อนท่านแล้วขึ้นไปเพิ่นลูกแก้วน่ะเพิ่นก็เลยมาปาดเครื่องผ่าเครื่องนะตัดเครื่องเลยเป็นสองเปียง
ครับ
ลูกแก้วแก้วก็เป็นเก้า
เออ
เออเออ
มาเป็นสองเฟียง
แก้ว แก้วก็เป็นเก้ามันบ่
ครับ
ลูกหนึงมาพามันเป็นสองเปียง มันก็เป็นสองอยู่แล้ว
อืม
เป็น 92
ก็เลยเป็นเก้าสอง
โอ
3 ตัว ตัวไหนนะพ่อ?
้
สามตัวยังบ่ทันมั่นใจ
ยังไม่มั่นใจ
เดี๋ยวมือเลขใกล้สิออกมันสิออกจากมือมือนี่สิได้เลย
เออ
เอา 92 ไปก่อน
มัก
เออเก้าสองไปก่อน
มีโตมักบ่ล่ะ
ฮะ
มีโตมักบ่ล่ะสามโตคิดว่ามีบ่
มันต้องมีฮอดมือมัน
โอ้ ต้องใกล้วันก่อน
ต้องต้องต้องมีมาให้ได้
ตอนนี้บ่ทันมี
ตอนนี้ยังบ่ทันมี
เอาเก้าสองไปลงทุนก่อน
เออเก้าสองไปลงทุนก่อน
หยุมเลยเปล่าพ่อ
หยุมเลย
ฮะ
หยุมเลยซื้อเลยเอาเต็มที่เลย
ยุบ หยุมเลย
บอกว่าลอตเตอรี่มาขายสามเจ้า
ตัวเดียวเลย
เออ
หยุมบ่
เต็มแผงอยู่ก็มี
เออ
เหลืออีกครึ่งแผงก็มีก็ที่เบิดแล้วก็มี
เออ
อืม
พวกเมื่อเอาเลยมานี่มานี่มานี่
เออ
อืมมันยังตาฉันพอฉันเอาเก้าสองมาให้จักห้าใบหกใบรู้สิบใบก็ได้
โอ
อืม
้
มีแต่สองเก้าบ่เอาบ่มัก
จ้า
29 ไม่เอาอีก
บ่เอา
ไม่ต้องกลับเลย
อ้าว
เออ
เอาอีกแล้ว
คือบ่กลับ
เอาเอาเก้าสองอย่างเดียว
เออคันออกสองเก้าอยากหัวเดะเนาะ
บ่
เออ
คันฝันมาลักษณะนั้นสิบ่เป็นไปเลย
เออ
ครับ
เออ มันใจเติบเด้
โอ้
อุ๊ยจักเปอร์เซ็นต์
หยุมเลยบ่นี่
นะ
หยุมเลย
โอ้ยซื้อเลย
อืม
เลขเก้าสองบ่มีขายลอตเตอรี่
โอ
อืม
ส้ม้เขาขี่มอเตอร์ไซค์หาขายผ้าอยู่น้ำมือถามถือมันบ่มี ตู้นี่ก็นั่งอยู่นำกันเนี่ย
อืม
ครับ
นั่งเฮ็ดกับเขาวอยู่เฮียนนี่กินข้าวเที่ยงเขาก็มาจอดรถอยู่นี่เอาเรียกว่าซั่นว่าซั่นยาวมาเลย มีเลขเก้าสองมาครับว่ะก็ไปเบิ่งอยู่ในแผงเขาขายนะ
ครับ อา
โอ้มีแต่สองเก้าบ่มัก
เอาแต่ 92 อย่างเดียว 29 ไม่เอา
ต้องการสองเก้าสอง
โอ้
มันใจเติบเด้
เออ
มันเหนียวตัวนี้
ฮะ
จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
เออว้าย
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์มาวันเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
โอ
โอ้
ความมักแหละ
้
คือว่ามันฮอดร้อยโลด
ความมัก
ไกลแล้วใกล้ฮอดร้อยแล้วแก่แก่แล้ว
เหลือเปอร์เซ็นต์เดียว
แก่ร้อยแล้ว
หยุมเลยบ่พ่อ
หยุมเลย
หยุมคัก ๆ เลย
หอบโพดให้รถ
โอ
ซื้อ้เลยฮะ
เอาเอาฮอดรางวัลที่หนึ่งโลดเป็นหยัง
จังว่าเดี๋ยวได้สนใจแล้ววันที่หนึ่งเดี๋ยว
เออ
เออ
อยากรู้เด้สามตัวมักตัวใดเนาะ
สนใจได้เลย เออ
อะไรนะ วลีเด็ดของพ่อยักษ์ใหญ่อะไรนะ
เออตัวเก่าเก้าสองคือเก่า
อืม
ไม่เปลี่ยนแปลง
ยังบ่ยังบ่เปลี่ยนแปลงแล้วก็บ่เขียนไว้ไปใส่
อืม
งวดที่แล้วตัวไหนนะของพ่อน่ะ?
งวดที่แล้วเนี่ยซื้อเนาะหนักแน่นเด้
เออ
มักคักอีหลีเด้ว่าเลขนี่มันต้องออกเก้าเจ็ดสองอ่อนเก้าอะไรอะเอาสองเก้าเจ็ด
ป๊าด
โทษนะ
ไม่ได้กลับ
ซื้อเลยซื้อสองเก้าเจ็ดซื้อให้หนักหน่วงเลย
เออ
เลขตัวนี้มีอะไรหอบพัวเลย มันออกเก้าเจ็ดสองซื้อสองเก้าเจ็ด
ไม่ได้กลับ
บ่กลับบ่ซื้อบ่ขึ้นบ่ลงอีก
โอ
ออก๊เป๊ะเลย
ยเสียดายเนาะ
อื ม
อืม
งวดนี้
งวดนี้สภาพเก่า
92
เก้าสอง
กลับไหม?
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับไม่
เอาตรงไปเลย
ตรงไปเลย
เออเก้าสองเลย ตรง
ป๊า
ซื้อแต่บนมันก็ออกล่าง
อืมอืม
โอ้บนล่างนำแน่เนาะสองเก้าเก้า
ล่างบ่มีออก
ฮะ
สอง
ล่างก็บ่ให้
บนอย่างเดียว
คันคันซื้อเลขล่าง ให้ซื้อตัวนี้แล้วซื้อห้าสิบ
ห้าสิบ
50
เออห้าศูนย์
โอ
อ้าว
เลขล่างซื้อห้าศูนย์เลขบนซื้อเก้าสอง
้
อย่าอย่าหาถุนเนี่ยอยู่บ้านนายาดน่ะ
อืม
งวดเนี่ย
ซื้อแต่บนน่ะ มันออกล่างน่ะ
มันออกล่าง
อืม
เดี๋ยวเจ้าจังเฝ้า เข้าอยู่
มันมาแต่ไสพ่อ มันมาแต่ไสเนี่ย 50 นี่
ห้าศูนย์เนี่ย
เออ
ห้าศูนย์เพราะว่าฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินมาให้ห้าสิบบาท
เออ
ต่องวดมาหันมันบ่ออกมันสิออกงวดนี้
โอ
เออ
มันเคยออกน้ำก้นมันเตะดากนะ
้
โอ
ครับ
มันสิเตะดากมาเรื่อยๆแม่งอะ
้มันมันมักออกย้อนหลัง
แม่นฝันว่าหน้าเล่าเงินผัวกับเมียยางซ้อนท้ายกันมา
ครับ
สองคนก็เลยว่า เอ้าลุงเงินซั่นเงินค่าหยังค่าหยังเก่ารถข่อยมีใช้ย่านเจ้ามีใช้ก็เลยให้ใบละห้าสิบสองใบ
อืม
นั่นล่ะ ซื้อห้าสิบมันบ่ออกงวดว่าหันว่าหันบ่ออกเด้
ก็เลยเอาล่าง
เออมันออกศูนย์สองบ่แม่นบ่
ครับผม
นานมันออกศูนย์สองเลขบนมันออกอ่าเก้าเจ็ดสองแม่นบ่
ครับ
นานล่ะ มันสิออกตัวนี้แหละจับจุดนู้นเลยความฝันเลยเนี่ย
อืม
จับจุดจับจุดความฝันไว้
ครับ
ตัวนี้แหละ มันสิมา
โอ้แสดงว่าวันนี้ถือว่าโชคดีอยู่
มันสิมันมันมัน
ได้ 50 ด้วยเนาะ
มันสิเตะด่าเฮา
อืม
มันเตะด่าน้ำก้น
ครับ
เลขเนี่ยนั่นแหละมันเป็นสั้นลักษณะมัน
เดี๋ยว 3 ตัวใกล้ ๆ วันใช่ไหมพ่อ?
ใกล้ๆวัน วันพรุ่งนี้จะออก ตอนเช้านี้ได้เลย
โอ้
สามตัวเป้งเลย
เป๊งเลย
งวดที่ผ่านแม่นกันหมดเลย
อืม
3 ตัว
แสดง
2 งวดติด
ผ่านใช่
อืม
บ่ทันได้ฝันอีกแม่นบ่จาก
เอา
ยังพระท่านฝัน
ผ่าบ่ผ่าลูกแก้วผ่าครึ่ง
มิตรพาล่ะก็ขึ้นแล้วแล้วไปเลยเพิ่นเอาให้แล้วก็เอาเลยสองเปียงเลย
ลูกแก้วลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งมาพาครึ่ง
มาผ่าครึ่ง
คือบักโม่เลยพาคือบักโม่เลยพาครึ่งกินเปียงนี่เขากินเปียงนั้นสินะมันที่เป็นสอง
อื
อืม
เปียง มันก็เป็นสองอยู่แล้ว
ม ครับ
ลูกแก้วแก้วก็เป็นเก้า
อืม
แก้วเป็นเก้าแต่ว่าหน่วยกลมๆเนี่ยพ่อ
เป็นเก้า น้อยกว่าผมกับญาติแต่ว่าได้มาพาครึ่ง
มันสิเป็นศูนย์นำหน้าบ่
มันก็เป็นสองบ่บ่แมน
ศูนย์เก้าสองก็บ่แม่น
ศูนย์ศูนย์กับบ่แมน ศูนย์กับบ่แมนจังไดก็บ่แมน
ศูนย์ก็บ่แม่น
บ่แม่น แม่นบ่พ่อ
เออคอขาดบาดตายไม่มีศูนย์
โอ
โอ้
คนไหนซื้อ้ศูนย์เสียตังค์ไปหมด
ใจมัน
มันใจรักว่าทางคนก็มันใจขึ้นนี่แหละ
มั่นใจแบบนี้เลยนะพ่อ
เอ
เออ
เนาะ
อ
อยาก
มันใจที่สุด
FC บอกว่า อยาก อยากหยุมอะนะพ่อ
เออ
หยุมตัวไหนล่ะพ่อ หยุมเนี่ย
หยุมตัวใดก็
หยุมเข้าสอง
ฮะ
หยุมเข้าสอง
โอ
บนหรือล่าง
้
เลขล่างนี่ห้าบางครั้งมันก็ออกมาต่ำตามให้หลัง
เออ
มันเตะด่าเข้ามา
เออ ล่างตัวไหนพ่อ
ล่างก็ห้าสิบ
บนล่ะ
ห้าสิบ
บนก็เก้าสอง
มีแค่นี้
แค่นี้
ส 3 ตัวนี้ใกล้
เออ
ๆ วันนะพ่อเนาะ
ใกล้ๆวันสามตัวจะได้อีกหนึ่งตัวมาเป็นหลักร้อย
โอ
เออจากตัวไหนก็ยังไม่รู้เดี๋ยว
้
อืมเมื่อวาน
3
เมื่อวานหยุมไว้หลายใบบ่ลอตเตอรี่
ว่าได้ซื้อมันบ่มี
ไปหาตัวใดคือบ่มี
เอาเก้าสอง
มันมีตัวใด
มันมีสองเก้า
คือบ่เอา
บ่เอาบ่มัก
โอ
บ่มักบ่มักสองเก้า
้ย
โอ๊ย
ห้าศูนย์บ่มีบ่
ห้าศูนย์กับบ่มี
โอ้พ่อสิเอา
สามสามแผงยังไม่ได้สักสักใบเลย
ครับ
สิเอาตรงๆพุ่นบ่พ่อ
แมน
สิเอาตัวใด
เออเสี่ยวเก้าสอง
มี